สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยสูตรล้านนะคะ วันนี้ก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ ใครได้กรี๊ดได้กาดีใจด้วยนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่ลงนะคะ โดยเฉพาะสูตรฮานอยหลานนะคะ นางเป็นเจ้าแม่นะคะ ช่วงไหนที่เข้าก็ปังปังปังนะคะ วันนี้ก็ฟาดไปหมดแล้วละค่ะ ใครที่ไปใครที่ได้ ใครที่หมาน ใครที่เฮงแอดดีใจด้วยนะคะ ก็ดีใจด้วยก็ขอให้ปังๆแบบนี้ทุกวันนะคะ ขอให้นางปังนางเฮงทุกวันนะคะ ก็พิจารณากันดูนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ค่อยจัด <laughs> พิจารณากันดูค่ะ เป็นเพียงแค่สูตรล้านนะคะ แอดเห็นสูตรนางน้อยชุดดีนะคะ นางทำให้ที่บ้านเล่นค่ะ นางทำให้ที่บ้านคิดให้ที่บ้านนะคะ แต่ว่าสูตรหลานนี่แอดเพิ่งลงได้ถึงปียังเนาะปียังคะทุกคน โอ้ย ตอนนางไปเรียนนี่ปียังไม่รู้ถึงปีหรือยังนะคะ เมื่อก่อนแอดไม่เคยลงเลยนะคะ มีแต่ลงสูตรตัวเองนะคะ สูตรร้านกลัวไม่มีคนชอบด้วยนะคะ แต่ว่านางให้น้อยชุดแล้วก็เข้าดีก็เลยเอ๊ะลองลงดูนะคะ ก็เข้าดีนะคะ ก็แตกดีค่ะ ก็พิจารณากันดูจับกันดูเอานะคะ ถือว่านางให้น้อยชุดนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหากับ 6 กับ 9 นะคะ กับหัวกับหางเงานะคะ เปลี่ยน หรือจะชอบตัววินก็ทำเอาค่ะ มีอัดคลิปไหนบ้างนี่ไม่ง่วงนอนนะคะ เพราะว่านางจะมีปัญหากับ 69 ส่วนตัววินนะคะ ส่วนตัววินนี่จะเป็นที่แอดให้เนาะ จะเป็นตัวที่แอดให้เองนะคะ เอาพวกนี้มาทำเป็นวินนะคะ เอามาดูนะคะ 2 เข้ากี่หวยบ้างนะคะ 2 เข้าแค่นอยกิจนะคะ โอ้8นี่ฟาดเลยนะคะ8นี่ฟาดไป3นอยเลยนะคะ8นอย VIP นอยพิเศษนอยกิจนะคะ1ให้ไปที่ VIP นะคะ81ถือว่า81ได้อยู่ค่ะ แต่ว่า2มาหน่อยเดียวเองนะคะ2เนาะ มาดูนะคะนางเจาะเข้าหน่อยไหนบ้างนะคะ085นะคะนี่085โต๊ดไปนะคะนี่นอยพิเศษนะคะนอยพิเศษสูตรล้านนะคะ ได้โต๊ดกันไปนะคะ เน้นๆเลยนะคะก็คือ61นะคะ VIP นะคะ61เมื่อวานนี้นางให้โอ้261มา361เมื่อวานนี้นางให้ เฮ้ย VIP มาอะไรคะ 316 นี่ถูกใช่ไหม โอ้ย แม่นบ่วะ 316 หรือ 016 คะ โอ้ ถ้าเขียนผิดก็ขออภัยนะคะทุกคน ถ้า VIP แอดเขียนผิดก็ขออภัยนะคะ ตรงนี้มันเป็นแอดตาลายไปเอาผลมาจะใส่นกก่อน หรือว่าถูกแล้ว 316 เดี๋ยวค่อยไปดูผลใหม่นะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะคะ ผลหวยแต่ว่ารู้แต่ว่า 16 แล้วก็ 40 บนนะคะ แต่ว่าแอดไม่รู้มันเป็น 016 หรือ 316 นะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ก็เข้าไปที่ 61 ตัวเน้นๆเลยนะคะ ตัวเน้นๆ โอ้ วันนี้นางคือปังแท้วะ เอาช่วงนี้รู้สึกว่านางจะฮอตนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้นางปังทุกวันนะคะ เพราะว่าแอดเขียนผลหวย เมาขี้หูขี้ตาตื่น โอ้ แต่ 030 นี่ 030 นี่หวยไอ้นี่นางเมื่อวานเลยนะคะ ที่นางจับให้นะคะ หวยไม่ใช่หวยจะเริ่มตามตูดอีกแล้วบ่ค่ะ เริ่มตามตูดนะคะ นางจะให้ทุกวันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมนะคะ ทุกคนจะได้หวยไวนะคะ ช่วงเปิดเทอมก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ เพราะว่าช่วงเปิดเทอมก็ว้าวุ่นกันอยู่นะคะ เพราะว่าหวยกว่าจะได้ก็บ่ายโมงบ่ายสองนะคะ นางมีเรียนด้วยนะคะ แต่ถ้าปิดเทอมนี่นางว่างค่ะ หวยฮานอยออกหวยฮานอยปกติจบนางก็มาเคาะห้องให้แล้วนะคะ สูตรห้องใครห้องมันเนี่ย บางวันแอดก็อยู่ห้องโถงบ้านนะคะ อยู่กลางบ้าน เขาเอิ้นอีหยังละกลางบ้านนะแม่แต่ช่วงนี้อากาศดีนะคะ แอดไม่ออกจากห้องค่ะ แอดง่วง แอดเพลีย เอาใครชอบก็พิจารณาดูนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางหลานอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะมีแนวทางหลานกับแนวทางแอดนะคะ แนวทางแอดนี่ไม่ต้องสับสนนะคะ แนวทางแอด108,000สูตรนะคะ ชอบสูตรไหนก็คือจัดค่ะ ไม่มีค่ะ หวยมันไม่มีตายตัวดอก สูตรนั้นสูตรนี้ มันอยู่แค่ว่าสูตรไหนจะเข้าแค่นั้นละค่ะ แล้วสูตรไหนจะถูก จะไปถูกสูตรไหมแค่นั้นละค่ะ สูตรหวยมันไปได้หมดละค่ะทุกคน แอดก็ทำให้ดูเนาะ สูตรไหนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็พิจารณากันดูก็เลือกกันเอาค่ะ เลือกกันเอา เพราะแอดก็ทำสูตรให้ดูแล้วนะคะ อยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่สูตรด้วยนะคะ 50-50% นะคะ เอาสูตรก็คิดให้แล้วเนาะว่า ก็อยู่ที่ดวงทุกคนแล้วบาเลือกเอาได้บานี่ เอาดวงไผดวงมันค่ะ สูตรไผสูตรมัน <laughs> โตไผโตมันค่ะบาทนี้ สูตรคิดให้แล้วบาทนี้ก็เหลือดวงพวกเจ้าตัวสิเลือกถูกสูตรบ่บาทนี้ โอ้พอบางวันแอดก็ตายเหมือนกันนะคะ เลือกไม่ถูกสูตรนะคะ น่าเสียดายมากนะคะ เขาได้กันคอยรับเลยโอ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะหลับนะคะ แค่แบบงีบสักหน่อยว่าเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดเห็นปะไลฟ์สดอีกอย่าง <laughs> ตื่นขึ้นมาปะงองปะแงง แอดชอบหลับคาโทรศัพท์ นี่นะคะ วินก็เข้าไป 085 เนาะ เอามาดูสูตรหลานนะคะ ของวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ 20 แอดเขียนผิดตรงไหนทักท้วงได้นะคะ ทักท้วงได้ทุกคน มีตรงไหนที่แอดคือเขียนแนวนี้แนวนี้ทักท้วงได้นะคะ เดี๋ยวสิเขียนให้ ลางมื้อแอดก็ลืม ลางมื้อแอดก็เบลอเด้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้เพลียอะไรหรอกค่ะ เพลียอ่านนิยายเยอะค่ะ บ่หลับบ่นอนกลางคืน เอา ข้อยเป็นมนุษย์ค้างคาวเนาะ โอ้ย แอดบ่ทันได้อาบน้ำอยู่เฮ้ย คือเป็นตาอยากอาบน้ำแท้เนาะ จั่งซี้ละหมักหมมไว้มันจั่งถืกหวยดีค่ะ อ้าว ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ ลาวพัฒนาสูตรหลานก็ให้แล้วนะคะ โอ้ย แตกสามโซ่ในหน้าอีนางหน่อย ลาวพัฒนา <laughs> แตกสามโซ่ในหน้าอีหลา เอามาดูนะคะ วันที่ 20 เนาะ วันที่ 20 วันจันทร์ที่ 20 ฮานอยสูตรหลานนะคะ ให้ไปที่ 30471018 นะคะ ตัวเน้นนะคะอยู่ที่ 30 แล้วก็ 47 นะคะ สามตัวนะคะ สูตรหลักให้ไปที่ 830 347 108 183 นะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นอยู่ที่ 803 347 นะคะ อันนี้คือตัวเน้นของนางสามตัวนะคะ 0 นะคะ ให้ไปที่เม็ดเดียว 0 สามตัวนะคะ เด่นสามตัวนางให้ 830 นะคะ ทุกคน 830 นางจะเอาตัวนี้ตัวแรกเป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะคะ เข้าเกือบทุกหวยค่ะ ถ้าว่าสามตัวตัวเด่นนะคะ เลือกเอาค่ะ เพราะบางทีเม็ดเดียวนางก็เลือกผิดเช่นเดียวกันในสามตัวนี้แหละค่ะ นางให้เด่นสามตัวนี้นะคะ ก็เลือกกันเอานะคะ วินเป็นของสูตรหลักนะคะ วินเป็นของสูตรนี้นะคะ นางให้ 830471 นะคะ นี่วินเป็นของสูตรนี้นะคะ 830471 ฟังแอดอธิบายก่อนเด้อ ฟังแอดอธิบายนะคะ ทุกคน บางท่านก็แบบดูภาพแล้ว เอ้า หวยทำไมมันกระจายจายอย่างนี้วะ เออ แล้วบ่ฟังแอดอธิบายเนาะ แอดก็อธิบายไปเถอะ เว้าจนเจ็บคอเด้เดี๋ยวนี้ แอดก็เว้าจนเจ็บคอเด้ บางท่านก็ยัง แอดก็งงว่าแอดเว้าบ่ค่อยเข้าใจหรือว่าจั่งใดน้อว่าซั่น แอดบางเทื่อแอดก็สงสัยอยู่เด้ค่ะ นี่นะคะ เป็นของวินสูตรหลักนะคะ ไม่เกี่ยวกับสูตรรองนะคะ สูตรรองถ้าอยากได้วินก็ทำเอาค่ะนี่ เอาสามตัวของนางมาทำเป็นวินเอานะคะ นี่นะคะ วินสูตรหลักก็ 830471 นะคะ 830471 นะคะ นี่นะคะทุกคน สูตรรองนะคะ สูตรรอง 39687632 นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่ 3968 นะคะ เน้นแล้วก็ย้ำนะคะ ถ้าชอบก็กลับหัวกันเอานะคะ นางจะมีปัญหากับ 6 กับ 9 ตลอดทุกคนนั่นแหละค่ะ ไป 9 มา 6 ไป 6 มา 9 ถ้าชอบก็กลับหัวกันเอาค่ะ ถ้าไม่กลับหัวก็ตัวไผตัวมันซื้อหวยบ่กลับตับแตกเด้อ นี่นะคะ 3 ตัวนางให้ 639 268 766 320 นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 639 นะคะ อยู่ที่ 268 นะคะ ตัวเน้นนี่น่ากลับหัวอยู่นะคะ ก็พิจารณากันดูนะคะ โอ้ยอยากได้วินสูตรรองคักแอดว่าสั่น อยากได้วินสูตรรองก็แยกออกมาที่ละนี่ 630 นะคะ 6 เอ้ย 639 639 เนาะ 2870 เป็นบ่ค่ะ 639 2870 น่าจะใช่ละค่ะ ก็แยกออกเอานะคะ ถ้าอยากได้วินสูตรรอง ถ้าอยากได้วินสูตรหลัก แอดจะให้แต่วินสูตรหลักเนาะ ทำไมถึงให้แต่วินสูตรหลัก เอ้า เขาก็เขียนยังว่าสูตรหลักเนาะ เขาก็ยังบอกอยู่ว่าสูตรหลักเนาะ เขาก็เอาแต่วินสูตรหลักแทนให้ FC เนาะ แต่ถ้า FC ชอบสูตรรองนะคะ โอ้ย สูตรรองคือ 3 ตัวเขาดีแท้ว่าสันค่ะ เอ้า ก็เอาวินสูตรรองได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะทุกคน เอาไป adapt เขาเอิ่นอีหยังก็นั่นแหละ mix and match กันเอาค่ะ มักแบบใดก็จัดโลดค่ะ แนวทางหวยไม่มีถูกไม่มีผิด จับปีนเผาปีนหน้าปีนหลังก็เฮ็ดโลดจ้ะ สูตรนางก็ทำให้นะคะ นางให้ 8 ตัว 8 ชุด ตัวเน้นนางจะให้แค่สูตรละ 2 ตัวนะคะ ตัวเน้นนางให้สูตรละ 2 ตัว วันไหนนางมันมั่นใจนางก็จะให้ แอดก็จะดอกจันไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยเนาะ โปรโมชั่นมั่นใจนะคะ บ่มีแบบว่าโปรโมชั่นย้อนหลังเลยเนาะจ้ะ เอ้ย โปรโมชั่นย้อนหลัง โอ้ยเนาะ เออ นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีโปรโมชั่นเลยนะคะ เมื่อก่อนนี่จะมีตัวที่นางเน้นให้ 1 คู่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ก็อย่างนี้ให้เลยนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ถ้าชอบหลายตัวนะคะ 888 สูตรก็ไปดูสูตรแอดได้ค่ะ สูตรของแอดนี่เป็นหมื่นเป็นพันสูตรค่ะ โอ้ ถ้าชอบก็ไปดูได้เลยนะคะ ฮานอยของช่องแอดจะมีฮานอยสูตรแอด แล้วก็ฮานอยสูตรหลานนะคะ หลานช่วยทำนะคะ สำหรับคนงบน้อย แอดก็ว่ามันน้อยตัวดีด้วยแหละ แล้วก็เข้าดีนะคะ เข้าดี เข้าวันละ 1-2 หวยนู่น บางวันก็แตก 3 ตัวนะคะ แต่ว่าจะมีนะคะ วันที่แบบมี 6 มี 9 เลขมันจะกลับหัวนะคะ เป็นบ่อยนะคะ หลายๆท่าน เอาพิจารณากันดู ถ้าบางท่านไม่ชอบ 3 ตัวเนาะ โอ้ย ทุนบ่มีว่าต้องกลับหน้ากลับหลัง ลอง 2 ตัวก็ได้ตัวเน้นนางนะคะ แต่จะเข้าไม่เข้านั้นอีกเรื่องนึงนะคะ ดวงไผดวงมันแล้วบาดนี้ สูตรเขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วค่ะ ใครจะไปฮานอยไหนก็จัดโลดค่ะ ตื่นเช้ามาก็ฮานอยเต็มไปหมดเลยค่ะ จะเอาไปเล่นกลางวันก็ได้ค่ะ เอาไปเล่นอันไหนก็เอาไปได้ค่ะ แล้วแต่ <laughs> พิจารณากันดูนะคะ เอาเผื่อมันเข้าเผื่อมันปังเนาะ เล่นได้หมดซุหวยนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ที่มันจะเข้าไหมเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเข้าก็ดีแล้ว ดีใจด้วยนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดดูคลิป กดดูโฆษณาเนาะ เป็นกำลังใจให้แอดแล้วก็หลานนะคะ มีกำลังใจทำแนวทางดีๆ ออกมาให้ทุกท่านนะคะ ให้ได้หมานได้เฮงได้ปังกันนะคะ ให้ทุกท่านได้ติดตามกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ